ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ความสัมพันธ์ของสหรัฐและอิสราเอลถูกจับตาเป็นพิเศษนะครับยิ่งวันนี้ผู้นำของสหรัฐแสดงจุดยืนหนุนอิสราเอลในการทำสงครามในครั้งนี้อย่างเต็มที่แต่ความกังวลนั้นกลับไปตกอยู่กับยูเครนคุณพงศทัศน์ครับทำไม ถึงสร้างความกังวลให้กับยูเครนครับ
คือถ้าสหรัฐหันมาหนุนอิสราเอลเต็มที่เนี่ยหลายคนก็จับตามองนะครับว่าการให้ความช่วยเหลือทางการทหารแก่ยูเครนมันจะลดน้อยถอยลงไปหรือเปล่าแม้ว่าผู้นำสหรัฐจะบอกว่าการให้ความช่วยเหลือทั้งอิสราเอลและยูเครนเนี่ยทำควบคู่ไปด้วยกันได้ครับ คุณผู้ชมครับการให้คำมั่นของประธานาธิบดีโจไบเดนในการแถลงที่ทำเนียบขาวก็ยิ่งตอกย้ำให้เห็นความแน่นแฟ้นระหว่างสหรัฐกับอิสราเอลได้อย่างชัดเจนครับ
So in this moment, we must be crystal clear. We stand with Israel. We stand with Israel. And we will make sure Israel has what it needs to take care of its citizens, defend itself, and respond to this attack. There's no justification for terrorism. There's no excuse.
ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากผู้นำสหรัฐแสดงท่าทีต่อความขัดแย้งในครั้งนี้อิสราเอลก็ได้เผยภาพการส่งมอบความช่วยเหลือชุดแรกจากสหรัฐนะครับกระทรวงกลาโหมอิสราเอลระบุว่าเครื่องบินลำนี้บรรทุกอาวุธล้ำสมัยเพื่อรับประกันการส่งมอบความช่วยเหลือจากสหรัฐมาอย่างอิสราเอล การแสดงความพร้อมสนับสนุนอิสราเอลในการรับมือกับกลุ่มฮามาสก็นำมาสู่คำถามถึงผลกระทบต่อปฏิบัติการทวงคืนดินแดนของยูเครนด้วยครับหลังจากก่อนหน้านี้สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐได้ตัดงบประมาณให้ความช่วยเหลือยูเครนในการลงมติร่างกฎหมายงบประมาณชั่วคราวเพื่อหลีกเลี่ยงภาวะชัตดาวน์เมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้วนะครับเนื่องจากกลุ่มขวาจัดภายในพรรครีพับลิกันบางส่วนไม่เห็นด้วยกับการสนับสนุนความช่วยเหลือทางการทหารให้ยูเครนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่การช่วยเหลืออิสราเอลกลับได้รับแรงสนับสนุนมากกว่านั้นครับเพราะอะไรเพราะว่าสมาชิกพรรครีพับลิกันมีความใกล้ชิดกับเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลมานานด้านรัฐบาลไบเดนก็พยายามที่จะสนับสนุนอิสราเอลและยูเครนควบคู่กันไปแม้ว่าการให้ความช่วยเหลือทั้งสองประเทศจะมีความท้าทายไม่น้อยก็ตามครับ อิสราเอลขึ้นแท่นเป็นประเทศผู้รับความช่วยเหลือรายใหญ่ของสหรัฐมาโดยตลอดนะครับสะท้อนให้เห็นจากข้อตกลงด้านการทหารของทั้งสองประเทศย้อนกลับไปเมื่อปี 2016 สหรัฐได้อนุมัติความช่วยเหลือทางการทหารแก่อิสราเอลมูลค่า 38,000 ล้านดอลลาร์หรือไม่ต่ำกว่า 1,300,000 ล้านบาทภายในกรอบเวลา 10 ปีครับถือเป็นเงินอุดหนุนพันธมิตรก้อนใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐนะครับ สิ่งที่อิสราเอลต้องการมากที่สุดเพื่อนำมาใช้ต่อกรกับกลุ่มฮามาสคืออะไร มันครอบคลุมตั้งแต่อาวุธยุทโธปกรณ์ขนาดเล็กสำหรับกำลังพลไปจนถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศ เป้าหมายของอิสราเอลก็คือการป้องกันไม่ให้ระบบโครงสร้างพื้นฐานทางการทหารและพลเรือนได้รับความเสียหายจากการโจมตีด้วยจรวดของกลุ่มฮามาสครับ ส่วนยูเครนต้องการอะไร ยูเครนต้องการเครื่องกระสุน ระบบป้องกันภัยทางอากาศและรถถังรวมถึงยานเกราะในปฏิบัติการโจมตีโต้กลับเพื่อทวงคืนดินแดนจากรัสเซียครับ และแม้ว่าอิสราเอลและยูเครนจำเป็นจะต้องใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศเหมือนกัน แต่ระบบ Iron Dome ของอิสราเอลไม่ได้ใช้จรวดยิงสกัดรุ่นเดียวกับระบบ Patriot ที่ยูเครนใช้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นอาวุธที่อิสราเอลและยูเครนต้องการมันจึงไม่น่าจะทับซ้อนกันมากนัก ทีนี้การให้ความช่วยเหลือจะเกิดขึ้นได้อย่างไร รัฐสภาสหรัฐก็อาจจะพิจารณางบประมาณฉบับเดียว ครอบคลุมการช่วยเหลืออิสราเอล ยูเครน การบรรเทาภัยพิบัติ และการป้องกันชายแดน ไม่เช่นนั้นเงินสนับสนุน ทั้งสองประเทศก็อาจจะถูกบรรจุเอาไว้ในร่างงบประมาณ ที่รัฐสภาจะต้องลงมติในช่วงปลายปีนี้ เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐเดินหน้าต่อไปได้นาโต้ก็ดูเหมือนจะรับรู้ถึงความกังวลใจของยูเครนนะครับ วันนี้ที่ประชุมรัฐมนตรีกลาโหมนาโต้ที่กรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียม รัฐมนตรีกลาโหมเนเธอร์แลนด์ยืนยันว่ายูเครนยังคงอยู่ในความสนใจ แม้ว่าความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับฮามาสจะได้รับความสนใจไปทั่วโลกจนบดบังสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนที่อยู่บนหน้าสื่อในขณะนี้ครับ การแสดงจุดยืนของสหรัฐในการสนับสนุนอิสราเอลอย่างเต็มที่ก็อาจจะยิ่งเติมเชื้อไฟให้ความขัดแย้งในภูมิภาคตะวันออกกลางร้อนแรงมากขึ้นนะครับ คุณเจษฎาควรนำวิสามันมีสัญญาณมาจากกลุ่มเฮสบอลลาในเลบานอน และกลุ่มฮูตีในเยเมนด้วยที่ออกมาขู่ว่าพร้อมที่จะกระโจนเข้าร่วมในความขัดแย้งครั้งนี้ ถ้าสหรัฐเข้ามาแทรกแซงปัญหาภายในภูมิภาคครับ
ขอบคุณครับคุณพงศทัศน์ครับ